นี่นะคะ จะติดตั้ง All New นะคะ วันนี้จะลงคลิปให้ดูนะคะ ติดตั้ง All New อันนี้จะใส่สี่ตัวนะคะ
อ่า
ท่อไอดีเด้งๆปีกผีเสื้อค่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่าเข้าไปแล้ว
เนี่ยค่ะปีกอุปกรณ์เข้าไปนะคะ
อืมเข้าไปแล้ว อ่าอันนี้ตัวที่สอง
นี่ค่ะ
อ่าตัวที่สอง
ตัวที่สองนะคะ
อ่า
พ่อเวลาพ่อจะใส่ตัวเนี้ย เดี๋ยวพ่อช่วยทำให้ลูกค้าดูหน่อยไหม
นี่ไง นี่ไงถอดให้ดูนี่ไง
ว่าให้ทำยังไงก่อนจะเข้าบีบอุปกรณ์นิดนึง หรือว่าต้องดึงคลายออกมานิดนึงไอตัวอุปกรณ์อะ
มันมันใส่ได้เลยใส่ได้เลยนี่ไงใส่เข้าไปแล้วใส่ต้องลึกหน่อยเพราะว่าต้องสวมลึก
รู้ใส่ ก็คือให้ดันแต่หนูที่หนูพูดคืออยากให้ลองคลายอุปกรณ์แล้วใส่เข้าไปให้เขาดูหน่อย
อ่า อันนี้ลึก มัน อันนี้ลึกลึกสามเซนอ่ะ
เวลาลูกค้าไปติดเองจะได้ติดได้จะได้ทำเป็น
ต้องบีบ
อืม
ต้องบีบ
เอาออกมาแล้วคลายให้เขาดูหน่อย เวลาต้องบีบเข้าไปต้องบีบนิดนึง แล้วมันจะเข้าไปปิงสปริงตัว
มันไปขยายตัวข้างใน
ไม่ต้องเอาออกเข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าต้องบีบเพราะ
อัน
บางคนไม่เข้าใจกัน
มัน
อ่า
บางคนไม่รู้สักเรื่องช่างเลย บางคนเรื่องเครื่องยนต์ไม่รู้เรื่องเลยก็มีค่ะ หนูต้องทำประกอบไว้หมดเลย
ต้องบีบ
มันจะเข้าในในท่อในรูมันก็ต้องบีบอยู่แล้ว
เนี่ยมันอ้าอยู่แล้วมันเลยออกยาก
อ่ามันเด้งได้ มันใส่เข้าไป ใบมันคมด้วย
ก็หนูเจอลูกค้ามาหลายท่านไง ที่เขาแบบว่าบางคนไม่รู้เรื่องไง ทำไม่เป็น ก็เลยต้องทำประกอบให้เขาดู
ใบมันคม นี่ผมตะไบ
เนี่ย ลองลองทำให้เขาดูว่าก่อนจะใส่ทำยังไง
ตะไบคมเลยนะ เนี่ย ตะไบเนี่ยใบพวกนี้ตะไบคม
นี่มันเป็นน้ำมัน
ไอมันต้องมีไอห้องเครื่องมันไอน้ำมันเครื่องมันต้องมี
มันต้องมีไอน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว ค่ะอันนี้ตัวที่สามนะคะตัวคอยางที่ต่อจากตรงนี้
ในท่อไอดีมีไอน้ำมันเครื่อง เนี่ยใบใบพวกนี้คม
นี่นะคะ
อ่า
ตรงท่อเนี่ยค่ะ
อันนี้อันนี้ใช้ลบ N ลบ N ใส่ตรงนี้
ค่ะตรงนี้เป็นลบ N นะคะ ค่ะ ก่อนเราจะใส่เราจะจัดสปริงตรงนิดนึงบีบนิดนึง
อ่า อ่านี่มันเล็กได้ใหญ่ได้มันบีบได้
เห็นไหมคะต้องบีบนิดนึง
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วดันลึกเข้าไปสามเส้น
เนี่ยบีบ
เพราะมันต้องสวมเข้านี่
บีบให้เข้าไปพอดีก่อนกับปากท่อ
แล้วดัน ดันลึกเข้าไปในลักษณะหมุน
นะคะ อ่า แล้วก็ค่อยดันเข้าไปประมาณสามนิ้วสาม
มันจะ อ่า ให้ มันมันจะหมุนหมุนตามกันแล้วมันจะลดตัวเองเข้าไปด้วย
สุดนิ้วโป้งเราอะค่ะ ให้มันพอดีที่เราจะต้องเสียบกลับเข้าไปในปากท่อเดิมอะค่ะ มันจะได้ไม่เบียดกัน
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เนี่ย
เนี่ยตัวที่สาม
ข้างข้างในสนิทแนบสนิท
ค่ะ ผมทำไว้ประกอบความเข้าใจในการติดตั้งนะคะ เพราะลูกค้าต้องอยู่
ข้างในแนบสนิท
อยู่ต่างจังหวัดอยู่หลายที่แล้วก็ตัวแทนด้วย แล้วก็อยู่ที่ประเทศลาวด้วย
อ่าแล้ว และอันนี้อันนี้อีกตัวหนึ่ง
ต่อไปเป็นท่อนี้นะคะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็บีบหน่อยแล้วใส่เข้าตรงนี้พอดีใช้ตัว
นี่ค่ะจะมีจะมีท่ออยู่ตรงนี้ค่ะ
เอฟเอฟ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ
เนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวที่สี่นะคะ
อ่าใส่ตัว เอฟเอฟ
ค่ะ ใส่ตัว เอฟ เอฟ บีบลงไปนะคะ ดึงคอยางออกมา
ดันดันเข้าพอดี
ค่ะ
อ่าหนึ่งตัว
ค่ะ
หนึ่งตัวสองตัว
ค่ะ
สามตัว
มีสามแล้วนะคะ
อ่าแล้วก็พอเลยอินเตอร์คูลเลอร์มานี่สี่ตัว
ค่ะ เนี่ยสี่ตัว All New นะคะ
ในห้องเครื่องได้สี่ตัวครับ All New
ตอนนี้ได้สี่ตัวแล้วนะคะ All New ติดตามนี้นะคะ แล้วก็ประกอบกับตามนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ